สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันจันทร์เด้อจ้าพี่น้อง วันนี้ก็แต่งตัวไปทำงานเด้อวันจันทร์วันแรกเด้อจ้า วันนี้ก็จะมีของฝากให้น้องๆ Fc ที่โรงงานจ้า เป็นเค้กบราวนี่ หน้าโรยหน้าด้วยแอลมอนด์และข้าวโอ๊ตเด้อจ้า นี่จ้า ใส่กล่องไปให้ชิมคนละชิ้นเลยเด้อ ใส่ถุงไปให้ด้วยจ้า เห็นไหมเอ่ย เพิ่งออกจากตู้เย็นเด้อ มันก็เลยมีหมอกมีควันแบบนี้ นี่จ้า ได้ลองได้ชิมกันเด้อ เป็นสูตรแบบอบไมโครเวฟนะ ก็เนื้อจะกรอบนะ ไม่ได้เนื้อแบบนุ่มนิ่มเหมือนการนึ่งเด้อ ก็ลองชิมดูว่าถูกปากไหม ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบายทุกคน